ผลลัพธ์ใหม่จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากเราใช้สมการเดิม การไปถึงจุดหมายด้วยวิธีที่แตกต่างทำให้เราได้เจอเรื่องราวใหม่ๆ แม้หนทางที่เลือกไม่สามารถการันตีได้ว่าจะดีเสมอไปสำหรับตองมันคุ้มที่จะลอง Go
Corolla Altis ใหม่ so excited.
ตอนนี้นะคะใบตองอยู่ที่เมือง Niseko ค่ะ ซึ่งก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ท่ามกลางหุบเขาค่ะ ทางตอนใต้ของ sapporo ซึ่งขับรถมาก็ไม่ไกลค่ะ ประมาณ สาม ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ สถานที่ที่ใบตองอยู่นี่นะคะ ก็เป็นเรียวกังค่ะ หรือว่าโรงแรมในสไตล์ญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมเลยค่ะ แล้วก็จะได้นอนเสื่อตาตามิด้วย ต้องบอกก่อนนะคะว่าถึงแม้จะเป็นเมืองเล็กๆเนี่ย แต่ก็เป็นเมืองเล็กๆที่ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าซ่อนฉายานี้เอาไว้ค่ะเมืองสวรรค์นักสกี มีนักสกีก็ต้องมีอะไรคะ มีหิมะค่ะ แน่นอนพรุ่งนี้นะคะใบตองเนี่ยจะจะไปลุยหิมะกัน แต่วันนี้มาถึงก็เย็นมากแล้วนะคะ เดี๋ยวใบตองก็จะพักผ่อนแล้วก็ไปแช่ออนเซ็นให้ฉ่ำปอด ไม่ต้องจินตนาการไปค่ะ ไม่มีให้เห็นแน่นอน เดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะคะ ประสบการณ์ครั้งแรกของคุณเป็นแบบไหนคะ ดีหรือไม่ดี สนุกหรือว่าไม่สนุก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามันคือประสบการณ์ครั้งแรก แล้ววันนี้นะคะใบตองก็จะมาสร้างประสบการณ์ครั้งแรกค่ะ กับกีฬาที่เกี่ยวกับหิมะที่นี่ค่ะ Niseko ที่ Niseko นี้นะคะ มีภูเขาที่ชื่อว่า Niseko อันนาบูริ แล้วก็ภูเขาโยเทค่ะ หรือว่าฟูจิน้อย ฟูจิ hokkaido ค่ะ ด้วยรูปทรงที่มีลักษณะคล้ายกันมากๆเลยนะคะ และเมืองนี้ค่ะก็เต็มไปด้วยธรรมชาติ ส่วนในหน้าร้อนนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้ชมความงามของทุ่งดอกไม้ แล้วก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และอย่างวันนี้เรามาในช่วงฤดูหนาวหิมะตกๆแบบนี้ ก็มีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันค่ะ บอกไว้แล้วว่าจะมาสัมผัสประสบการณ์ครั้งแรกกับหิมะ จะไปเริ่มด้วยกิจกรรมอะไรบ้างนั้น ตามมาค่ะ หนาวหนาวหนาว อากาศหนาวแบบนี้นะคะ ยิ่งหิมะตกแบบนี้เนี่ย ใครๆก็ต้องนึกถึงสัตว์ในตำนานกวางเรนเดียร์ ก็คือช่วงนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่ช่วงคริสต์มาสนะคะ พี่กวางของเราเนี่ยเขาก็พักจากการพาคุณลุงซานต้าเนี่ยไปแจกของขวัญ นู่นพี่กวางของเรา กวางเรนเดียร์เนี่ยก็เป็นสัตว์สัญลักษณ์ประจำฤดูหนาว ถือเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดของบรรดากวางทั้งหมด และตามปกติจริงๆแล้วเนี่ยขนของเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยก็จะค่อยๆกลายเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ และส่วนใหญ่นะคะก็จะกระจายอยู่แถบมองโก แคนาดา แถบที่มันหนาวมากๆนะคะ แล้วก็นิยมเอามาใช้เป็นพาหนะลากเลื่อนค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็ไม่ต้องใช้เวลานานค่ะ เพราะว่าเป็นการ warm up ต่อไปนะคะ เราก็จะไม่ไปแค่น้ำจิ้มแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอของจริงกัน และอีกหนึ่งกิจกรรมของที่นี่นะคะ นั่นก็คือกิจกรรม cross country ค่ะ สกีบนหิมะอีกแบบหนึ่งอะนะคะ ก็เหมือนกับสกีที่เราเล่นกันปกตินั่นแหละค่ะ พูดเหมือนเคยเล่นไม่เคยจ้า ก็เป็นเหมือนการเริ่มต้นค่ะ ในการหัดเล่นสกี cross country นะคะ อุปกรณ์เนี่ยจะเหมือนกับสกีทุกๆอย่างเลยยกเว้นบอร์ดนะคะ ที่จะมีขนาดที่เล็กกว่านิดหน่อยนะคะ เพื่อเอาไว้เริ่มต้นในการฝึกค่ะ หลักๆก็จะเอาไว้ให้เดิน ในการทรงตัวอยู่กับหิมะย่ำไปย่ำไป นี่แหละค่ะ อีกหนึ่งประสบการณ์กับหิมะ ถ้าเราไม่ลองทำแล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะคะว่าเราทำได้หรือเปล่า ไปลุยกัน การ cross ที่ใช้พลังเยอะมากค่ะ เนี่ยเนาะ ครั้งแรกมันก็ <laughs> มันไม่ perfect เสมอไปอยู่แล้วอะค่ะ เอาล่ะ ยังไม่หมดแค่นี้แน่นอนค่ะ อันนี้อ่ะเป็นแค่ออเดิร์ฟย่อยๆ แต่ใบตองมีอีกอันนึงที่คิดฝันมาตั้งนานแล้วว่าอยากเล่นมากๆ เดี๋ยวพักกันแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยไปกันต่อ เหนื่อยและนี่นะคะเราก็มาถึง Snowmobile รถของเขาเนี่ยก็คล้ายรถ automatic บ้านเรานั่นแหละค่ะ แต่ว่าวิธีการเล่นก็ไม่ยากมาก อันนี้เนี่ยจะเป็นคันเร่ง นี่เบรกอยู่แค่นี้ เรียบร้อย พร้อมยัง ไปดิพี่เขาโชว์อีกลีลาหนึ่งค่ะ ของการเล่น snowmobile เว้อโอเค อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมาก่อน แต่ว่า เดี๋ยวพี่เขาจะลองโชว์ให้ดูนะคะ โอ้ย อันนี้ก็เอ๊ะประสบการณ์เฉียดตายมันเป็นอย่างนี้เองหน้านี่คือแนบกับหิมะว่าอย่างนี้เลย อันนี้ไม่ได้เตรียมมาก่อนนะคะ คือว่าพี่เนี่ยเขาเป็นครูฝึกสอน snowmobile อยู่ที่นี่ หนูก็ยืนดูเห็นพี่เขาโชว์ลีลา แล้วก็ชวนขึ้นรถเฉย นี่ก็ขึ้นรถเฉยไปกับผู้ชายแปลกหน้าว้าย very good very good yeah ก็นี่แหละค่ะ snowboard ที่ใบตองจะมาลองประสบการณ์ครั้งแรกกับหิมะที่นี่เลยค่ะ แล้วก็พูดถึงหิมะที่นี่กันนิดนึงดีกว่าค่ะ ว่ามันมีความพิเศษยังไงทำไมผู้คนด้านหลังจึงแห่แหนกันมาเล่นที่นี่มากมายนะคะ ทั้งชาวญี่ปุ่นเองแล้วก็ชาวต่างชาติเยอะแยะมากเพราะว่าหิมะที่นี่เนี่ยลักษณะเป็นเหมือนหิมะที่เป็นคล้ายๆแป้งอะค่ะเพราะว่ามีลักษณะบางเบาแห้งง่าย แต่แต่ยังไงก็เปียกเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าแห้งง่ายกว่าที่อื่นๆนั่นเองค่ะ แล้วเวลาที่เราล้มก้นจ้ำเบ้าไปนะคะ ก็จะไม่ค่อยเจ็บค่ะ เพราะว่ามันจะมีความนุ่มที่ว่าห่อรองรับตัวเราอยู่นะคะ และที่สำคัญเวลาเราแบบจะเบรกหรืออะไรเนี่ยค่ะ เบรกง่ายเล่นสนุกก็เลยได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์ของนักสกีอ่าเท่ไปอีก จะเลือกว่าเล่นสกีหรือ snowboard นะคะ ก็แล้วแต่ใจต้องการเลยค่ะใบตองอยากเท่ก็เล่น snowboard แต่ถามว่าเล่นเป็นไหม ตอบได้เลยค่ะว่าไม่ตอนนี้นะคะใบตองก็ขึ้นมานั่งกระเช้าค่ะ ซึ่งกระเช้าอันนี้นะคะ ก็จะนำเราขึ้นไปด้านบนค่ะ เพื่อที่ว่าจะไถลลงมานะคะ มาถึงขนาดนี้แล้วเราก็ต้องลองสนามจริงกันซะหน่อยนะคะ ก็ขึ้นกระเช้าไปค่ะ นอกจากที่จะได้เตรียมใจก่อนที่จะขึ้นไปเล่นสนามจริงแล้ว ลองดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่และตอนนี้ใบตองก็ขึ้นมาสู่จุดที่หนึ่งค่ะสำหรับ beginner สำหรับผู้ที่เริ่มหัดเล่นนะคะ เป็น step แรกค่ะ แต่ว่าบนเขาอันนี้นะคะเขาจะมี step สอง สาม สี่ advance ไปเรื่อยๆ แอบกระซิบบอกนิดนึงตั้งแต่ลงมานะคะ ทุกระบบนี่ต้องหยุดหมดเลยเพราะใบตองเนี่ย ลงมา <laughs> ลงมาแล้วลื่นเลยจ้า ยังไม่ทันทำอะไรเลย ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลยค่ะ มีอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกค่ะ ถึงแม้ว่าใบตองเนี่ยจะไม่เคยเล่น snowboard มาก่อน ถ้าหากว่าเราไม่ลองท้าทายตัวเองลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำเราก็จะไม่รู้เลยค่ะว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะ เราทำมันได้หรือเปล่า เราประสบความสำเร็จกับมันหรือเปล่า สิ่งแรกที่ต้องตัดไปนะคะนั่นก็คือความกลัวค่ะ อย่าไปกลัวที่จะล้มเหลวค่ะ เมื่อไหร่ที่เราล้มลุกขึ้นมาใหม่ได้เขาไม่เป็นไร เพราะว่าหิมะที่นี่เขาไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เอาละ พร้อมที่จะไปล้มกับใบตองหรือยัง ไปเอาละไป เดี๋ยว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  เดี๋ยว คือ หันหลังกลับไปอ่ะไม่พ้นจุดสตาร์ทห้าร้อยเมตรเลยดูดิ ล้มแล้วอ่ะ ให้ตายสิโรบินแค่นี้เราไม่ยอมแพ้หรอกนาย ขึ้นไป คือบนกระเช้าประมาณสามรอบค่ะรอบหลังๆปากแข็งเพราะว่าหิมะมันเริ่มตกอะค่ะรอบหนึ่งรอบสองเนี่ยก็คือยังมีแดดออกอยู่ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยหิมะมันเริ่มตกลงมาแล้วก็น่าจะเป็นเพราะว่าหิมะมันใหม่ก็เลยไถลได้ง่ายขึ้นเออแล้วก็ไม่ค่อยล้มมากก็เหมือนว่าพอยิ่งเล่นบ่อยๆซ้ำๆเข้ามันก็ยิ่งเกิดความชำนาญไปเรื่อยๆนะคะก็สนุกมากชอบมากและนี่แหละประสบการณ์การเล่น snowboard ครั้งแรกของใบตองจริงๆไม่ว่าจะอะไรก็ตามค่ะที่จะได้เริ่มต้นทำใหม่ไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกครั้งสองครั้งสามอย่าไปกลัวค่ะอย่าไปกลัวว่าจะผิดพลาดเหมือนครั้งแรกอย่าไปกลัวก่อนที่มันจะเกิดเหมือนกับหนังสือเล่มใหม่ที่เราน่าจะได้ลองศึกษาลองอ่านดูถ้าหากว่าเราตัดสินว่ามันแค่ปก เราก็ไม่มีทางรู้หรอกค่ะว่ามันจะสนุกแค่ไหน และนี่แหละ รสชาติของการเดินทางแต่ลืมนะคะ หากชีวิตคือการเดินทางระหว่างทางสำคัญพอจุดหมาย Go! ไม่ไหวละ